พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ วันนี้มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสิงห์นะครับเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นเขตที่รอยต่อกับอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ จังหวัดมุกดาหารครับ ซึ่งวันนี้ฮะผมมาด้วยกันเบล
ครับผม
อ๋อแล้วก็
ครูครับ
นะครับแล้วผมเองครับวิเศษครับนะฮะซึ่งวันนี้เราก็ถือว่าเป็นการมากินบรรยากาศ มาชมบรรยากาศและมาตั้งแคมป์ นะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งเต็นท์นะครับเราจะตั้งกันวันนี้นะฮะแล้วก็จะมีการแคมปิ้งนะฮะปิ้งย่างนะครับชมวิวนะครับนะมาดู
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ครับผม
ตะวันที่จะตกตรงที่สันเขาตรงนี้นะฮะก็คือตกลงตรงนี้เลยนะครับ รอเก็บตะวันแล้วค่อยกลับนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับ และที่เรามาวันนี้ครับซึ่งเราก็ใช้รถหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแบบนี่ลุยๆหน่อยนะฮะก็เป็น WR นะครับหรือจะเป็นแบบสไตล์กึ่งสปอร์ตนะครับก็เป็น MT นะฮะ
ครับผม
แล้วกูรุ่นไหนครับ
เป็นรุ่น automatic นะครับ ก็จะมี X-Max 300 แล้วก็ตัว Aerox นะครับ 155 ครับ
นี่แหละครับซึ่งเป็นยานพาหนะนำพวกเรามาวันนี้นะครับและผมคิดว่านะฮะทุกท่านจะได้เห็นเส้นทางที่เรามาครับถือว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับ หลังจากนะครับที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย ต้องหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างนะครับ ในการชาร์จแบต
ครับ
ในการเดินทางท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาตินะครับหรือกางเต็นท์
ครับ ครับ
นะครับผม
และวันนี้เราก็มาอยู่ตั้งตรงนี้แล้วโอกาสหน้านะครับเราก็จะพาทุกท่านไปพบอีกในหลายจุดนะครับในหลายการท่องเที่ยวนะครับโดยเราจะใช้รถคู่ใจของเราประมาณนี้ฮะไปนะครับ
ใช่ครับ
ไม่แน่ครับวันข้างหน้าอาจจะเอารุ่นอื่นๆนะครับซึ่งวันนี้เราก็เอามาแบบสไตล์นี้นะครับถือว่า มาได้แบบง่ายๆเนาะ
ใช่ครับผม
ง่ายๆครับเส้นทางก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเส้นทางก็ไม่ลำบากเกินไปนะครับและรถที่เราใช้กันก็เหมาะที่จะเดินทางแบบไม่ไกลมากนะครับ
ครับ ผมพี่วิเศษครับนิดนึงครับ
ครับผม
ห้วยสิงห์นี้อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณกี่กิโลครับพี่
ถ้าจะวัดระยะกิโลจริงๆนะครับ ตามที่เราตั้งเกวัดมาเลยนะฮะก็คือที่เลขไมล์นะครับจะขึ้นอยู่ประมาณสัก10
ครับผม
กิโลประมาณสัก10 นิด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 นะฮะเรายึดจากกิโลศูนย์จังหวัดมุกดาหารนะครับมาถึงตรงนี้ประมาณ10
อ๋อ ครับผม ครับ
กิโล
ครับผม
10 กิโลนิดๆครับผม
ซึ่งมันไกลจากตัวเมืองมากนะครับสามารถเดินทางได้สะดวกนะครับ
และเส้นทางถ้าเป็นทางลาดยางก็เป็นแบบมี2เลนกับ4เลนเลยนะครับแต่เส้นทางที่เรามาเราก็พยายามไปตามเส้นทางธรรมชาตินะครับ
ครับผม
ก็คือไปตามเลาะเขาเรียกว่าตีนเขานะฮะตีน
ตีนเขาไล่เขา
ตีนเขาครับ
เขานะฮะเนื่องจากว่าเราจะมาลองพิสูจน์การใช้งานของ WR ว่าเป็นยังไงบ้างแถมเรามีรถออโต้ก็ไปได้เหมือนกัน
ครับผม ครับ
ได้ไปได้
นะครับ ก็ใครอยากจะลอง มาตามเส้นทางของพวกเรานะครับ มาได้เลยนะมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปักหมุดไว้เลยเนาะเส้นทางนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
และอย่าลืมครับวันนี้ ถ้าใครมาชมแล้วช่วยอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์
ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะฮะกด Subscribe ด้วยก็แล้วกันครับ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับในคลิปต่อๆไป
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเรา 4 คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ